สวัสดีครับ เรื่องราวของผม เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตอนวันหยุดยาว ในขณะที่ผมขับรถกลับบ้าน ไปหาลูกที่ต่างจังหวัด ซึ่งในเหตุการณ์นั้น ผมไม่คิดเลยครับ ว่าผมจะเจอเข้าแบบเต็มๆแบบชนิดที่ว่า ผมเกือบไม่มีชีวิตรอดกลับมา เอาเป็นว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวผมขอเริ่มเรื่องเลยละกันนะครับ เรื่องราวของผม ผมต้องขอเล่าย้อนกลับไป ตั้งแต่เมื่อหลายปีก่อน น่าจะนานมากกว่า10 ปี ซึ่งในตอนนั้น ผมทำงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง เป็นวิศวกรประจำโรงงาน แล้วด้วยความที่ว่า โรงงานแห่งนั้นเพิ่งเปิดใหม่ ก็เลยทำให้งานค่อนข้างหนัก หลังเลิกงานตอนเย็นทุกวัน ผมก็ต้องทำโอทีต่อ จากสิ่งที่เกิดขึ้น ทำให้ผมแทบไม่มีเวลาว่าง รวมทั้งภรรยาของผม ด้วยความที่เธอเป็นพยาบาล เธอก็เลยทำงานหนักเช่นกัน และก็นั่นแหละครับ จากสิ่งที่เป็นแบบนั้น มันก็เลยทำให้ลูกของเรา ที่มีอายุแค่ประมาณ2 ปี ต้องนำไปฝากให้ยายเลี้ยง อยู่ที่บ้านเกิดของแฟน ที่อีกจังหวัดหนึ่ง พวกเราก็พยายามอดทน พยายามใช้ชีวิตแบบนั้น จนมันก็มีอยู่วันหนึ่งครับ ซึ่งวันนั้นเป็นวันศุกร์ ก่อนจะได้หยุดพักเสาร์อาทิตย์ เป็นช่วงครั้งแรกในรอบหลายสัปดาห์ และหลังจากที่ผมเลิกงานกลับมา มานั่งกินข้าวอยู่หน้าทีวี แล้วผมก็พบว่า ภรรยาที่ออกเวรมาตอนบ่าย แล้วขึ้นไปนอนพักอยู่ข้างบน เธอก็เดินลงมา แล้วเธอก็บอกกับผมว่า ที่รัก วันนี้เราไปหาลูกกันไหม เขาฝันไม่ค่อยดีเลย ใจคอไม่ดียังไงก็ไม่รู้ อยากจะกลับไปหาลูกสักวันสองวัน เราไปอาทิตย์หน้ากันดีไหม อาทิตย์หน้ามีวันหยุดนักขัตฤกษ์ด้วย เขาจะได้ลาต่ออีกหลายๆวัน จะได้ไปอยู่นานๆ แล้วอีกอย่าง เมื่อเช้าเขาตื่นเช้าด้วย ไม่ได้เตรียมตัวอะไรเลย กลัวจะขับรถไม่ไหว จากสิ่งที่ผมพูดแบบนั้น ภรรยาก็เข้าใจครับ แล้วเธอก็นั่งลงดูทีวี คือผมก็ไม่คิดอะไร แต่จนสักพักหนึ่ง ผมก็เริ่มรู้สึกว่า มันไม่ใช่แล้วครับ มันเหมือนกับมีองค์แม่มาประทับ บรรยากาศมันเริ่มมีมวล เหมือนกับมีความครุกรุ่นบางอย่าง แม้ว่าฉากในทีวีจะขำ แต่เธอก็ไม่ขำ ผมก็เลยลองทดสอบ ด้วยการยื่นขนมไป แล้วก็เล่นมุกบางอย่าง แต่เธอก็กลับเงียบ เอานิ้วยื่นไปแตะ เธอก็สะบัดหนี คือชัดเลยครับ อาการนี้มันชัดมากๆว่าผมงานเข้า เพราะว่าเธอ งอนผมแล้วอย่างแน่นอน เอาละ แบบนี้ชัดเลย องค์เจ้าแม่ประทับแบบนี้ สงสัยงอนกูแล้วแน่ๆ ผมคิดในใจครับ โดยที่ไม่ได้พูดออกมา แล้วหลังจากนั้น ผมก็ตัดสินใจว่า เป็นไงก็เป็นกัน วันนี้เราไปกันเลยดีกว่า และหลังจากที่บอกเธอไป องค์เจ้าแม่ก็ออกจากร่างประทับ เหมือนกับท่านหายไปเฉยๆ แล้วเธอก็รีบไปเก็บของ รวมทั้งเก็บเผื่อผมด้วย ก่อนที่เธอจะรีบกลับลงมา ซึ่งเอาเข้าจริงๆ แม้ว่าผมจะเหนื่อย แต่ผมก็นึกขำเหมือนกัน แล้วก็เข้าใจว่า เธอน่าจะคิดถึงลูกมาก เพราะผมเองก็คิดถึงมากเหมือนกัน ทำให้สิ่งที่ตั้งใจตอนนั้น คือผมตั้งใจว่า จะรีบขับรถไปในคืนนี้ กว่าจะไปถึงก็คงเช้าพอดี พรุ่งนี้จะได้อยู่กับลูกทั้งวัน ค่ำวันนั้นผมก็ขับออกมา โดยที่ขับออกมาเรื่อยๆ ใช้ความเร็วมากประมาณหนึ่ง เพราะไม่ใช่ช่วงเทศกาล รถคันอื่นก็เลยมีไม่มาก และเมื่อขับไป ผมก็จอดแวะปั๊ม พักผ่อนไปตามข้างทาง แล้วก็เปลี่ยนกันขับบางช่วงบางตอน จนในที่สุด ด้วยความที่ใช้ความเร็วมาก ผมก็เลยใช้เวลาน้อยกว่าปกติ ทำให้เมื่อไปถึงจุดหนึ่ง ผมก็เลยพูดกับแฟนว่า เฮ้ย เธอ เขาว่าเราหาที่นอนกันก่อนดีไหม ตอนนี้เหลือแค่อีก100 กว่าโล เข้าบ้านไปตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้ ลำบากแม่ต้องลุกมาเปิดบ้านอีก แล้วไปถึงกว่าจะได้นอน เผลอๆไม่ได้นอนยันเช้า ก็ดีเหมือนกันนะ ตอนนี้ตี 2กว่า หาที่นอนพักกันสักหน่อย สัก6 โมงค่อยออก ประมาณ7 โมงก็น่าจะถึง หลังจากที่ผมพูดไป เธอก็เห็นด้วยครับ ทำให้หลังจากนั้น ผมเลยเริ่มขับรถช้าลง แล้วพยายามมองหาโรงแรม จนเมื่อไปถึงจุดหนึ่ง ผมเลยเลี้ยวเข้าไปในเมือง และหลังจากที่เลี้ยวไปไม่นาน พวกเราก็พบว่าที่บริเวณข้างทาง มันมีป้ายอยู่ป้ายหนึ่ง เป็นลูกศรชี้เข้าไปในซอย บอกว่าข้างในมีโรงแรม แล้วจากที่ผมเห็น ผมก็รู้สึกว่า ป้ายโรงแรมค่อนข้างใหม่ น่าจะสะอาดแล้วก็ดูดี ผมก็เลยขับเลี้ยวเข้าไป ตอนนั้นเมื่อเลี้ยวเข้าไป ผมก็ขับเข้าไปเรื่อยๆ จนสักระยะหนึ่งครับ น่าจะประมาณ 2-3 กิโล ผมก็พบว่า ผมขับไปเจอแยกแยกหนึ่ง ลักษณะเหมือนเป็นทางสามแยก เหมือนกับเป็นรูปตัววาย คือไปได้ทั้งซ้ายและขวา และเมื่อผมมองดูชัดๆ ผมก็เห็นว่า ทางด้านซ้ายเป็นปูน ทางด้านขวาเป็นดิน และเมื่อเห็นแบบนั้น ผมก็เลยตัดสินใจ เลือกขับเข้าไปทางซ้าย เพื่อขับรถไปบนทางปูน ผมก็ขับเข้าไปครับ และหลังจากที่ขับเข้าไปชั่วครู่หนึ่ง คือผมยอมรับเลยว่า ร่างกายผมอ่อนล้า สายตาผมเริ่มพร่ามัว อยากจะรีบไปให้ถึงที่พัก และคุณผู้ฟังครับ ในตอนนั้นเอง ภรรยาของผม ด้วยความที่สายตาดีกว่า เธอก็ร้องวายขึ้นมา จนทำให้ผมตกใจ แล้วก็ต้องเหยียบเบรกทันที ในวินาทีนั้น ทันทีที่รถหยุด เมื่อผมได้สติขึ้นมา ผมก็ได้เห็นว่า ทางข้างหน้ามันถูกปิด คือเหมือนเอาพวกบล็อกปูน เอาเหล็กกลมมาวางกั้น เอาพวกต้นกระถิน เอาพวกกิ่งไม้ต่างๆ มากั้นปิดทางไว้ คือถ้าภรรยาไม่กรีดร้อง แล้วผมไม่เบรก น่าจะอีกแค่ประมาณเมตรเดียว เหล็กกลมที่อยู่ข้างหน้า น่าจะชนเข้ากับกระจกรถพอดี ผมใจหายเลยครับ แล้วหลังจากนั้น ผมเลยค่อยๆถอยกลับออกมา จนเมื่อถอยกลับมาถึงสามแยก ภรรยาของผมก็บอกว่า เราออกไปกันไหม ออกไปหาที่นอนที่อื่นกัน เดี๋ยวที่เหลือเธอขับให้ แต่ผมก็คิดว่า ไหนๆก็มาถึงนี่แล้ว แล้วผมก็อยากนอนแล้ว ก็เลยลองขับเลี้ยวไปอีกทาง จนเมื่อเลี้ยวมาอีกทาง เมื่อขับรถมาบนทางดิน ในเวลาเพียงไม่นานครับ ผมก็พบว่า เมื่อสักครู่นี้ ผมน่าจะแค่เลี้ยวไปผิดทาง เพราะสิ่งที่อยู่ตรงหน้า ผมได้เห็นว่ามีโรงแรม ลักษณะเป็นโรงแรมขนาดใหญ่ แม้อาจจะไม่ใช่โรงแรม5ดาว หรืออาจจะไม่ถึง3ดาวด้วยซ้ำ แต่ก็มีขนาดใหญ่พอตัว น่าจะมากกว่า 6-7 ชั้น ที่รัก เรานอนกันที่นี่แหละ ไม่ต้องไปไหนแล้ว โรงแรมอยู่ทางนี้เอง ก็ดีเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องฝืนขับรถต่อ จนเมื่อขับเข้าไปถึงโรงแรม ผมก็จอดใกล้ที่สุดเลยครับ เอาแบบที่มองเห็นล็อบบี้ แล้วหลังจากนั้น พวกเราก็ลงรถกันไป แต่คุณผู้ฟังครับ ตอนที่ผมหิ้วกระเป๋า กำลังจะเดินเข้าไปที่ล็อบบี้ ก็ปรากฏว่า แฟนของผมที่เดินตามมา เธอก็ถามขึ้นมาว่า ทำไมโรงแรมนี้ ถึงไม่มีรถจอดเลยสักคัน แล้วทำไมบรรยากาศ มันถึงน่ากลัวมากขนาดนี้ และก็นั่นนะครับ เมื่อผมมองไป ผมก็พบว่า ทั้งบรรยากาศรอบข้าง ที่มันดูเป็นป่า ทั้งถนนที่เป็นทางดิน ทั้งความเก่าของโรงแรม มันก็ดูน่ากลัวจริงๆ แต่ผมก็พยายามไม่สน บอกภรรยาว่าไม่มีอะไร โรงแรมต่างจังหวัดก็เป็นแบบนี้ แล้วเวลาที่ผมไปทำงาน เวลาที่ออกไปต่างจังหวัด ผมก็นอนแบบนี้ทั้งนั้น ตอนนั้นเมื่อคุยกันเข้าใจ ผมเลยเดินนำเธอเข้าไป และเมื่อเดินไปถึงล็อบบี้ ผมก็ยืนอยู่สักพัก จนเมื่อมองซ้ายมองขวา มองไปทางไหนก็ไม่มีคน ผมก็เลยกดกริ่ง ที่วางอยู่หน้าล็อบบี้ และในเวลาเพียงไม่นานครับ หลังจากที่กดเพียงไม่ถึง1 นาที ผมก็เห็นว่า มีผู้หญิงมีอายุคนหนึ่ง เปิดประตูออกมาจากห้องพัก ที่อยู่ด้านหลังล็อบบี้ แล้วเมื่อเขาเดินมา เขาก็มองหน้าผมกับภรรยา ผมก็เลยบอกเขาครับ ว่าขอห้องพักห้องหนึ่ง ขอแบบสะอาด แต่ไม่ต้องใหญ่มาก หลังจากนั้น ผมเห็นว่าเขาเอาสมุดมาเปิด พยายามเอานิ้วไล่ดู แล้วก็เอาปากกามาเขียน ก่อนที่เขาจะยื่นมาให้ผมเซ็น คือเขาไม่ได้คีย์ลงคอม แต่ผมก็ไม่ได้คิดอะไร คิดแต่เพียงว่า ด้วยความที่เขามีอายุ เขาอาจจะไม่ถนัด แล้วก็ชินกับการเขียนมากกว่า จะพักที่นี่ใช่ไหม แล้วนี่มายังไงกัน อ๋อ ผมมาหาลูกครับ เอ้ย ไม่ใช่ครับ ผมมาแวะพักนอน ในตอนนั้น ตอนที่ผมเซ็นรับห้อง คนที่มาต้อนรับเขาก็ถามว่า พวกเรามายังไง แต่ด้วยความที่ผมง่วง ผมก็เลยตอบไม่ตรงคำถาม ผมเลยถามเขากลับไปอีกรอบ ว่าเขาถามว่าอะไร แต่เขาก็บอกว่าเปล่า แล้วก็ให้กุญแจห้องมา ซึ่งจากกุญแจห้องที่เห็น ผมเห็นว่าเป็นชั้น3แล้วหลังจากที่รับมา ผมได้เดินกลับไปที่รถอีกครั้ง เพื่อไปเอาของกินที่ลืมไว้ แล้วพอเดินกลับมาอีกรอบ คุณผู้ฟังครับ ตอนที่พวกเรากำลังจะขึ้นห้อง ผมก็ได้ยินเสียงตามหลัง เป็นเสียงของคนที่มาต้อนรับ โดยที่เขาบอกว่า เดี๋ยวตอนที่เดินไปถึงบันได ให้หยิบของที่อยู่ในลัง ขึ้นไปบนห้องคนละอัน ผมก็พยักหน้า แม้จะไม่รู้ว่าสิ่งนั้นคืออะไร แต่ก็ขี้เกียจถามแล้ว และเมื่อเดินไปเรื่อยๆ เมื่อเดินไปถึงบันได ผมกับภรรยาก็เห็นว่า ตรงด้านหน้าทางขึ้น มันมีลังกระดาษเก่าๆตั้งอยู่ โดยที่วางซ้อนอยู่บนเก้าอี้ แล้วสิ่งที่อยู่ในนั้น มันเป็นคล้ายๆกับแผ่นพับ หรือเป็นซองอะไรสักอย่าง ลักษณะเหมือนกับพวกส่วนลด เหมือนพวกคูปองที่แจกกันตามห้าง ผมก็เลยไม่สนใจ รวมทั้งถือของอยู่ด้วย ผมก็เลยไม่หยิบ แล้วก็เดินผ่านไป แต่ภรรยาของผม โดยความที่ชอบของฟรี ในขณะที่เดินผ่านมา เธอเลยหยิบติดมือขึ้นมาอันหนึ่ง พอหยิบได้ก็ใส่กระเป๋า แล้วก็เดินตามผมขึ้นไปบนห้อง จนเมื่อขึ้นไปถึง พวกเราก็ใช้ชีวิตปกติ ผมอาบน้ำเตรียมที่จะนอน แต่คุณผู้ฟังครับ สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้น ผมได้ยินเสียงภรรยาร้องกรีด ผมก็เลยรีบเปิดออกมา แล้วก็ได้เห็นว่า ภรรยาได้หยิบเอาของสิ่งนั้น ขึ้นมาแกะเปิดดู แล้วก็โยนทิ้งทันที เพราะสิ่งที่อยู่ข้างใน มันเป็นผ้ายันสีแดง ของแจกมั้ง ไม่มีอะไรหรอกที่รัก โรงแรมเขาแจกให้แขก ถ้าไม่ชอบก็ทิ้งไป ไม่ต้องเอากลับไปด้วย แต่หลังจากเหตุการณ์นั้น แฟนของผมเริ่มกลัวมาก มีอาการตัวสั่น บอกว่าเหมือนโดนทำของ แล้วรู้สึกอึดอัดตั้งแต่แรก ตั้งแต่เข้ามาที่โรงแรมนี้ แล้วเธอก็บอกอีกว่า ให้ผมรีบอาบน้ำให้เสร็จ แล้วก็แต่งตัวให้เรียบร้อย เพราะว่าเธอจะไม่อยู่แล้ว เมื่อมาถึงจุดนั้น ผมเริ่มหงุดหงิดแล้วครับ ก็เลยบอกกับเธอว่า อย่าคิดมาก จะอะไรกันนักกันหนา ทำไมถึงมีปัญหามากจัง ตั้งแต่อยู่ที่บ้านแล้ว คือจากสิ่งที่ผมพูดไป ผมพูดไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบ แล้วก็ตั้งใจว่า ตอนที่ตื่นเช้ามา ผมจะรีบขอโทษเธอทันที คืนนั้นหลังจากอาบน้ำเสร็จ ผมก็มาล้มตัวลงนอน แล้วผมก็หลับทันที แต่สักพักหนึ่งครับ หลังจากที่ผมหลับ ผมก็เริ่มรู้สึกว่า ผมรู้สึกหายใจไม่ออก มีอาการแน่นหน้าอก เหมือนกับคนกำลังจมน้ำ หลังจากนั้น ผมสะดุ้งตื่นขึ้นมา รู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองกำลังจะตาย เป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูก แต่ผมก็พยายามข่มใจ พยายามตั้งสติ แล้วก็พยายามนอนต่อ จนอีกสักพักหนึ่งครับ หลังจากที่ผมล้มตัวนอนลง ก็ปรากฏว่ามันได้มีเสียงดังแกรก คือเป็นเสียงที่ดังชัดมากครับ เหมือนกับว่ามีคนไขกุญแจกำลังจะเปิดเข้ามาในห้อง แล้วด้วยความตกใจ ผมก็เลยรีบลุกขึ้นไปดู แต่เมื่อเดินไปถึง ผมก็พบว่าที่ประตูห้องนั้นเป็นประตูที่ไม่มีตาแมว ผมมองอะไรไม่ได้เลยครับ แล้วเสียงคนที่อยู่ข้างนอก ก็ยังพยายามไขกุญแจทำให้ในวินาทีนั้น ผมเลยกลั้นใจ แล้วก็ตะโกนถามออกไป ว่าเขาคือใคร มาทำอะไรที่ห้องของผม แล้วเขากำลังจะเข้าห้องผิดหรือเปล่า แต่สิ่งที่เขาตอบครับ เขาตะโกนสวนกลับมาว่า เขามาส่งของ มีคนสั่งของเอาไว้ ผมก็เลยคิดว่า ภรรยาผมอาจจะสั่งข้าว ผมก็เลยเปิดประตู แต่คุณผู้ฟังครับ หลังจากที่ผมเปิดออกมา ในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ผมก็กลับมองไม่เห็นอะไรเลย คือมันไม่มีใครเลยครับ แม้แต่คนสักคนก็ไม่มี หมาแมวสักตัวก็ไม่มี คือทุกอย่างมืดหมด เหมือนกับโรงแรมไฟดับ ผมก็เลยจะรีบปิด แต่คุณผู้ฟังครับ ในวินาทีนั้น สิ่งที่ผมเห็นวางอยู่หน้าห้อง มันกลับเป็นกระทงเครื่องเซ่น ที่อาหารในกระทง มันได้เน่าเสียหมดแล้ว ผมขนลุกมากครับ แต่ก็คิดว่าเป็นของที่วางอยู่นานแล้ว แต่ตอนที่พวกเราเดินเข้าห้องมา พวกเราไม่ทันสังเกต แล้วหลังจากนั้น ผมก็รีบปิดประตู แล้วก็รีบเดินกลับมาที่เตียง ผมพยายามคิดครับ ว่าจะเอาอย่างไรต่อดี แต่ผมก็เลือกนอนต่อ แล้วในตอนนั้น ผมเห็นภรรยาลุกขึ้นมานั่ง โดยที่เธอนั่งหลังตรง คือตรงแบบว่าตรงมากๆแล้วผมก็บอกเธอว่า ไม่มีอะไร แล้วก็พยายามบอกให้เธอนอนต่อ จนเมื่อนอนไปอีกสักพัก ยังไม่ทันที่ผมจะหลับ ผมก็เริ่มรู้สึกว่า มันเหมือนกับว่าเตียงขยับ คือภรรยาน่าจะลุกไปเข้าห้องน้ำ แต่จนสักพักหนึ่ง ผมก็รู้สึกว่า หลังจากที่เธอลุกขึ้นมา เธอกลับไม่ลงไปจากเตียงเสียที แล้วก็เหมือนกับขยับอยู่บนเตียง และด้วยความที่เป็นแบบนั้น ผมก็เลยพลิกตัวกลับมา เพื่อจะดูว่า เธอกำลังที่จะทำอะไร และสิ่งที่เกิดขึ้นครับ เมื่อผมพลิกตัวกลับมา แล้วลืมตาขึ้นมามองเธอ ผมก็แทบช็อก ตกใจจนแทบจะเป็นบ้า เมื่อได้เห็นว่า ภรรยาของผม กำลังยืนอยู่บนที่นอน โดยที่ยืนอยู่ตรงช่วงปลายเตียง แล้วสิ่งที่เธอทำก็คือ ผมไม่รู้เลยว่า เธอไปเอาเชือกมาจากไหน แต่เธอกำลังจะเอาเชือกเส้นหนึ่ง ขึ้นไปมัดกับพัดลมเพดาน แล้วกำลังจะแขวนคอตัวเอง เฮ้ย ทำอะไรอะ ตัวเองทำอะไร ในวินาทีนั้น ผมตกใจมากครับ ก็เลยรีบตะโกนออกไป แล้วก็ผวาเข้าไปจับตัวเธอ พยายามถามเธอซ้ำๆว่าเธอจะทำบ้าอะไร แล้วก็บอกกับเธอว่า ให้เธอตั้งสติ ผมยอมแล้ว แล้วผมจะรีบพาเธอ ออกไปจากห้องเดี๋ยวนี้ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ภรรยาของผมร้องไห้หนัก แล้วเธอก็บอกว่า คืนนี้ออกไปไม่ได้แล้ว ถ้าออกไปต้องตายแน่ๆ เพราะว่ามีคนมาเข้าฝัน มาบอกกับเธอว่า คืนนี้ให้อยู่ในห้อง ห้ามออกไปไหนทั้งนั้น แล้วถ้าอยากปลอดภัย ยังอยากมีชีวิตรอดในคืนนี้ ให้หลบไปนอนใต้เตียง ผมคิดในใจเลยครับ ว่านี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ทำไมถึงต้องไปนอนใต้เตียง แต่ก็เห็นว่า ภรรยาของผมกลัวมาก ตัวของเธอสั่นไปหมด แล้วก็จะลงไปนอนใต้เตียงจริงๆ ทำให้ในตอนนั้น ผมก็เลยกลั้นใจ เป็นยังไงก็เป็นกัน คืนนี้มันจะสักแค่ไหน ผมก็เลยก้มลงไปดู แล้วก็เห็นว่า เตียงนั้นเป็นเตียงเหล็ก ที่ขาเตียงยกสูง สามารถลงไปนอนได้จริงๆ ผมเลยรวบชายผ้าขึ้น แล้วหลังจากนั้น ผมก็หยิบหมอนลงไป หยิบผ้าห่มลงไปข้างล่าง และเพียงเท่านั้นเลยครับ ผมเห็นว่าภรรยา มุดลงไปใต้เตียงก่อนเลย ลงไปถึงก็ตัวสั่นไปหมด ทำให้ในวินาทีนั้น ผมเลยนอนลง แล้วก็มุดตามเธอเข้าไป ผมไม่รู้เลยครับ ว่าผมกำลังทำบ้าอะไรอยู่ แล้วผมก็นอนไม่หลับแล้ว แต่ก็พยายามหลับตา จนเมื่อนอนไปสักพัก ผมก็เริ่มได้กลิ่นเหม็น คือมันเป็นกลิ่นเหม็นสาบ เป็นกลิ่นที่เหม็นมากๆเหมือนกับหนูตายมาแล้วเป็นปี มานอนกองอยู่รวมกัน คือผมก็พยายามอดทน พยายามฝืนนอนอยู่แบบนั้น เพราะกลัวว่า ถ้าเกิดลืมตาขึ้นมา แล้วเห็นขาคนเดินอยู่ในห้อง ผมกลัวว่าจะรับไม่ได้ แต่ในจังหวะนั้น ผมคิดว่าภรรยาของผม เธอน่าจะเริ่มได้กลิ่นแล้วเหมือนกัน เธอก็เลยเอามือมากอด ผมก็เลยเอื้อมมือไปกอดเธอ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นครับ ทันทีที่ตัวเธอเข้ามาใกล้ กลิ่นก็ตีเข้าจมูกทันที ทำให้ผมลืมตาขึ้นมา และคุณผู้ฟังครับ เมื่อผมลืมตาเท่านั้นเลยครับ ผมได้เห็นว่า ภรรยาของผม เธอกลายเป็นศพแห้งๆ ที่แห้งจนหนังติดกระดูก เส้นผมเหลือเป็นหย่อมๆ ลูกตาไม่มีแล้ว จนมองเห็นกะโหลกด้านใน แล้วทั้งแขนทั้งขาของเธอ ก็ลีบเล็กจนเหลือแต่กระดูก ผมแทบบ้าเลยครับ ผมตกใจมาก จนผวาออกมาเลย แล้วสิ่งที่ผมคิดก็คือ ผมไม่รู้จะทำอย่างไร ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับภรรยา แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็ก้มกลับลงไปอีกครั้ง แล้วก็ได้เห็นชัดๆว่า ภรรยาของผม เธอได้กลายเป็นศพไปแล้ว หลังจากที่เห็นแบบนั้น ผมรีบเปิดห้องออกมาเลย พอออกมาก็ร้องขอให้คนช่วย แล้วก็ได้เห็นว่า คนที่อยู่ห้องอื่นเขาก็เปิดออกมา แต่บางคนเขาก็กลัว เปิดออกมาแล้วก็ปิดกลับไป ส่วนบางคนก็ยืนดู อยู่ที่ห้องของตัวเองแบบนั้น จนสุดท้าย มีพี่คนหนึ่งวิ่งเข้ามาช่วย ผมก็เลยบอกเขาว่า ภรรยาผมตายอยู่ในห้อง พี่คนนั้นก็เลยวิ่งเข้าไป และเมื่อเขาวิ่งเข้าไปถึง ผมก็เห็นว่า เขาก้มลงไปมองใต้เตียง แล้วพอมองเสร็จ เขาก็เดินกลับมา แล้วก็บอกผมว่า ให้ผมตั้งสติ แล้วให้ลองก้มดูอีกที และหลังจากที่ผมก้มลงไป คือมันไม่มีอะไรเลยครับ ทุกอย่างว่างเปล่าไปหมด เหลือแต่หมอนกับผ้าห่ม ไม่มีภรรยาของผมนอนอยู่ รวมทั้งบนเตียงก็ไม่มี ในห้องน้ำก็ไม่มี คือในห้องไม่มีใครเลย มันได้กลับกลายเป็นว่า ภรรยาของผม เธอได้หายไปแล้ว ผมร้องไห้เลยครับ ผมรู้สึกกลัวมาก ไม่รู้ว่าเธอหายไปไหน กลัวว่าเธอจะเป็นอะไรไป และหลังจากนั้น ผมเลยวิ่งกลับลงมาข้างล่าง และสิ่งที่ผมเห็นครับ เมื่อผมมองไปที่รถ ผมได้เห็นว่า รถของผมแง้มกระจก แล้วเหมือนมีเงาคนอยู่ด้านใน ผมเลยเดินเข้าไปดูใกล้ๆ แล้วผมก็ได้เห็นว่า ภรรยาของผม เธอได้เอนเบาะ แล้วก็นอนอยู่ในรถ ในจังหวะนั้น ผมเลยเคาะให้เธอเปิด พอเปิดผมก็ขึ้นไปนั่ง คือผมตัวสั่นไปหมด แล้วผมก็ถามเธอว่า เธอคือตัวจริงใช่หรือไม่ แล้วเมื่อกี้นอนใต้เตียงหรือเปล่า รวมทั้งผูกคอด้วยหรือไม่ ซึ่งเธอก็งงมาก ผมก็เลยบอกเธอว่า ถ้าแบบนั้น ผมอยากให้เธอขับออกไปก่อน ตอนนั้นเธอเลยขับออกมา และทันทีที่พ้นประตู ผมไม่อยากเชื่อเลยครับ ว่าเมื่อหันกลับไป ผมจะได้เห็นว่าโรงแรมนั้น มันทั้งเก่าและผุพัง คือมันน่ากลัวมาก ไม่มีไฟเปิดเลยสักดวง รถก็ไม่มีสักคัน คนสักคนก็ไม่น่ามี คือมันเป็นโรงแรมร้าง ที่ไม่มีคนอย่างแน่นอน แล้วอะไรทราบไหมครับ ไอ้ตรงจุดที่พวกเราเข้าไปนั้น มันกลับเป็นทางเข้าหลังโรงแรม คือไม่ใช่หน้าโรงแรมปกติ ประตูก็เป็นประตูเล็กๆ มีแต่ข้าวของเกะกะไปหมด จนรถแทบออกมาไม่ได้ คือผมงงมากๆ ทั้งๆที่ตอนที่เข้ามา มันเป็นทางเข้าปกติ มีไฟเปิดไว้อยู่หลายดวง มีล็อบบี้อยู่ด้านหน้า คือมันเป็นหน้าโรงแรมจริงๆ จนกระทั่งขับมาถึงด้านนอก ผมก็ต้องช็อกอีกครั้ง เมื่อป้ายที่อยู่ข้างทาง ที่ชี้ให้ผมขับเข้ามา มันก็ไม่มีอยู่จริง คือมีแค่ตัวเสา แต่ส่วนของป้ายได้ถูกถอดออกไปแล้ว ในเช้ามืดวันนั้น ภรรยาของผมก็ขับยาวเลย รีบตรงไปหาลูกทันที จนเมื่อกลับไปถึงบ้าน เมื่อมานั่งคุยกัน ภรรยาก็บอกว่า หลังจากที่ผมอาบน้ำเสร็จ แล้วผมนอนหลับไป เขาก็เดินลงมาเลย เพราะว่าเขางอน แล้วก็ไม่อยากยุ่งกับผม ผมก็เลยขอโทษเขา แล้วก็ถามว่า ถ้าแบบนั้น ในคืนที่ผ่านมา เธอไม่ได้เจออะไรเลยใช่หรือไม่ ซึ่งเธอก็บอกว่าใช่ เธอไม่เจออะไรเลย แต่ตลอดเวลาที่อยู่ที่นั่น เธอรู้สึกอึดอัด รู้สึกไม่สบายใจ แล้วก็ทนอยู่ไม่ได้จริงๆ สรุปเลยกลายเป็นว่า สิ่งที่ผมเห็นทั้งหมด ทั้งคนที่มาแขวนคอ แล้วผมรีบเข้าไปกอด เขาไม่ใช่ภรรยา รวมทั้งคนที่ชวนไปนอนใต้เตียง เขาก็ไม่ใช่เหมือนกัน เพราะภรรยาของผม เธอหนีลงไปตั้งนานแล้ว แล้วสิ่งที่ผมรู้หลังจากนั้น คือว่าโรงแรมนั้นเป็นโรงแรมที่มีอยู่จริง แต่ทว่าเขาปิด แล้วก็ปล่อยร้างมาตั้งนานแล้ว ตั้งแต่ช่วงประมาณปี 28 แล้วคำถามก็คือ ถ้าหากว่าเป็นแบบนั้น ตอนที่ผมเปิดห้องออกมา แล้วมีคนอื่นเปิดมามอง รวมทั้งพี่คนหนึ่ง ที่เข้ามาช่วยผม เขาคนนั้นคือใคร รวมถึงคนที่มาไขกุญแจ บอกว่ามาส่งของ แล้วพยายามจะเข้ามาในห้อง คนคนนั้นคือใคร แล้วก็เป็นความจริงที่ว่า ผู้คนเหล่านั้น พวกคนที่ผมเห็น น่าจะมีไม่ต่ำกว่า 20 คน หรือแม้กระทั่ง คนที่เจอที่ล็อบบี้ ที่เอากุญแจให้ผมคือใคร แล้วทำไมเขาถึงต้องให้หยิบของขึ้นไปคนละอัน ก่อนจะรู้ทีหลังว่าเป็นยัน หรือความจริงก็คือว่า เขาตั้งใจจะให้เอาไปป้องกันตัว เพราะผมบอกว่า ผมจะมาหาลูก แต่ก็ไม่รู้นะครับ ว่าอะไรจริงไม่จริง แต่แฟนของผม เขาก็ไม่เจออะไรจริงๆ และตั้งแต่วันนั้น เสื้อผ้าของผมบางส่วน กระเป๋าเดินทางใบเล็กใบหนึ่ง กระเป๋าสตางค์ กล่องข้าวที่กินทิ้งไว้ ถุงขนมเล็กๆน้อยๆ ก็น่าจะยังอยู่ในห้องห้องนั้น เพราะว่าผมไม่เคยกลับไปที่โรงแรมนั้นอีกเลย